สวัสดีครับผม วันนี้ผม TSC ต่อโต้งศักดิ์ชายนะครับ จะมีเรื่อง เคล็ดลับและไม่ลับนะครับของแบบนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณขยันคุณก็ได้คุณขี้เกียจคุณก็อด นะครับผม ก็คือเอาง่ายๆภาษาชาวบ้านขี้เกียจก็อดแดกไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพบกับลุงมืดนะครับผมและก็น้องสาวแล้วก็พี่นะครับ ที่ผมเห็นอยู่นี้ จึงทำให้สะกิดใจผมต้องจอดและมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม นี่นะครับผม นี่คือต้นเหงือกปลาหมอนะครับ ใช่ไหมครับลุงภาษาชาวบ้านภาษาไทยเลยนะ เรียกว่าเหงือกปลาหมอ สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยต้นนี้มันทำไมมันขึ้นรกจังแต่สำหรับ วันนี้คุณจะได้รู้ประโยชน์ของมันและจะได้รู้คุณค่าของมันนะครับผม ลุงครับสวัสดีครับลุง ลุงชื่อลุงมืดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับลุงมืดลุงพวกนี้เนี่ยที่เราตัดเนี่ย ก็คือเราตัดฟรีๆโดยที่ไม่ลงทุนเนาะ
ใช่
แล้วก็คือลงแรง
ใช่
พวกนี้มันสามารถขายได้ใช่ไหมลุงที่ลุงตัดเนี่ย
ขายได้ ตากแห้งไปขายได้ตักเป็นยา
สับเป็นยาประเภท
ตักเป็นท่อนแล้วก็ไปบดไปทำเป็นยาได้ส่งลงยา
ส่งโรงยาก็คือมีที่จุดรับซื้อรองรับ
ใช่
ซื้อนะครับผม
ซื้อตลอด
แล้วก็รับซื้อตลอดด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ ไว้ให้นะครับว่าถ้าใครมีที่อยู่แล้วมีเหงือกปลาหมอเยอะ รกๆเนี่ยอยากจะให้ที่เตียนหรือโล่งเนี่ย นี่นะครับผมแนะนำเลยนะฮะเดี๋ยวผมติดต่อลุงได้ให้ไปจัดการให้เลยนะฮะเพราะว่าลุงเขาก็ต้องการอย่างมากเลยนะครับผม ต้นเหงือกปลาหมอ เดี๋ยวผมจะไม่บอกหรอกนะครับว่าลุงเขาไปขายราคาเท่าไหร่นะครับ <laughs> โอเคนะฮะ เพราะว่า ไม่ใช่อะไรนะครับข้อมูลนี้ก็คือเป็นความมั่นคงของคุณลุงเขานะครับแต่ผมจะบอกประโยชน์และสรรพคุณให้นะที่ลุงเขาตัดเนี่ย เขาตัดทีนึงเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ ว่าตัดทีนึงเนี่ย ไม่ใช่แบบว่าแค่อย่างที่เห็นแค่นั้นนะ ลุงตัดมาหลายที่เลยใช่ไหมเนี่ยสะสมมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ ไม่เต็มรถก็คือไม่กลับบ้านเนาะ <laughs> นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ เคล็ดลับเกร็ดความรู้เรื่องเกี่ยวกับ หนามพวกนี้เวลาเราโดนตำเนี่ยมันจะฝังเนื้อข้างในนะเป็นหนองนี่นะครับผม เขาก็จะไปนำไปขายที่โรงยานะฮะ คือท่วมเต็มคันรถเลยนะฮะช่างทีเดียวเลยเอาแบบว่าไอ้นี่เลยนะครับผม นี่นะครับ สวัสดีครับพี่ <laughs> นี่ ไม่เต็มรถไม่กลับบ้านเลยใช่ไหมครับพี่ ต้องการอย่างมากเลยนะฮะ ยังไงก็ถ้าใครอยากจะให้เคลียร์ให้ ก็บอกได้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับเบอร์ของลุงเลยนะฮะไม่ต้องเป็นเบอร์ผม เนี่ยนะครับต้นอย่างเงี้ยนะครับ พี่ส่วนใหญ่จะเอาต้นอ่อนหรือว่าต้นแก่นะครับ
หมดได้หมด
หรือเอาอย่างนี้เอาง่ายๆนะฮะ ท่านอบต.ท่านใดสถานที่ใดนะฮะข้างทางที่ท่านคิดว่าจะเอาคนงานของท่านเนี่ย ไปตัดเนี่ยไม่ต้องนะฮะเรียกลุงได้นะฮะ ผมแก้ปัญหาให้ง่ายๆเลยนะฮะ ท่านผู้ใหญ่บ้าน ทั้งหลาย ท่านนายกอบต.นะฮะ ริมถนนหนทางของท่านนะครับเอาง่ายๆนะ ริมถนนหนทางของท่านที่แบบว่า มีต้นเหงือกปลาหมอนะครับผม ต้นเหงือกปลาหมอขอย้ำอีกทีนะครับ ที่อยากจะให้ตัดเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้เลยนะครับผม ก็เป็นการ เสริมสร้างรายได้ให้กับลุงเขาด้วยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ลุงไว้ให้เลยนะครับผม ท่านอบต.หรือท่านผู้ใหญ่บ้านหรือท่านผู้ช่วย ริมถนนหนทางของท่านที่ว่ามีจุดจุดนี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้เบอร์ลุงไว้นะฮะ ท่านจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ด้วยเพราะว่าลุงเขาก็ต้องการนะครับผม เอาละยังไงก็ขอฝากขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม สื่อคลิปดีๆออกมาให้กับเพื่อนๆนะฮะ และนี่ครับ ถ้าเต็มคันรถนะผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่น้อยๆนะฮะ น้ำพักน้ำแรงนะครับก็ไม่รบกวนป้ากับลุงเขาแล้วนะครับผมก็จะให้เขาทำงานต่อนะฮะ ลุงครับส่วนใหญ่พวกนี้ นอกจากที่เขาไปทำยาลูกกลอนแล้วเนี่ย เขา ไปทำอะไรนะพวกยาสีฟันเหรอครับ
ไอ้พวกนี้ไม่ลงยาสีฟันเลยนะ
ไม่ลงยาสีฟัน
มันเป็นยาเพื่อ แก้โรคอะไรก็โรคอะไรไม่รู้อะไปที่โรงงานโรงยาเลย
อ๋อ แล้วเขาจะเป็นโม่เป็นเม็ด
โอ้แบบพวกก่อนทำอะไรได้ยาง
แคปซูลบ้าง ปึ๊บ โอ้โห โอเคโอเคไม่รบกวนแล้วครับเมื่อกี้
มันต้องเขาโรงพยาบาลเลยนะ โยกหมด
ส่งโรงพยาบาลเลยเหรอครับเนี่ย
ต้องเขาโรงพยาบาล
ใช้ทางการแพทย์ด้วย ผมเชื่อว่าตัวนี้เป็นยาถ้าใครรู้อ่ะ มีทั้งตัวนี้มีทั้งกัญชานะมาปั้นลูกกลอนน้ำผึ้งโอ้ย ต้องไปดูในตำราเดี๋ยววันไหนผมจะหาข้อมูลการบ้านมาให้ทีเอาละไม่รบกวนลุงกับป้าแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูเกร็ดความรู้ ที่ผมบอกไว้ท้ายคลิปเนี่ยที่ผมจะบอกเพื่อนๆว่าหนามตัวเนี้ยพี่นี่มาถามพี่พี่ชื่ออะไรนะครับ พี่อะไรนะครับ พี่ปุ้ม เนี่ยพี่ปุ้ม เมื่อกี้ผมก็สงสัยว่าพี่จับไปไม่กลัวหนามเหรอผมก็เคยโดนตำนะฮะ
มันกระทิไม่ได้มันกระทิแบบ ไม่ได้นิดหน่อยเพราะมันฟังแล้วมัน
มันทิ่มแล้วมันฝังเลยใช่ไหมครับ
จำยาน ใช่
แล้วเราบ่งถ้ามันบ่งเลยเดี๋ยวนั้นหรือยังไงครับ
ถ้าออกก็ออกถ้าไม่ออกก็ดูดเข้าไปอย่างน้ำเดี๋ยว
เหมือนหนามแมงดอคล้ายๆกัน
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือยังไม่แรงเท่าหนามแมงดอใช่ไหมครับ
ใช่
หนามแมงดอเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะว่าต้นมันเป็นยังไงนี่ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยร้ายที่สุดนะถ้าใครทำไม่เป็นนี่คือถึงกับไปโรงพยาบาลให้หมอผ่าออกนะครับผม ตัวนี้เนี่ยพี่เคยโดนใช่ไหมครับพี่โดนแล้วอาการเป็นยังไงยังไงไหนพี่เล่าให้ฟังหน่อย
คือมันก็ปวดทึบๆแต่ว่าต้องใช้เวลา2-3 วันให้มันกัดหนองถึงจะ
ให้มันเป็นหนองข้างใน
ใช่
ก็คือ
แล้วเราก็แหวะแล้วก็บีบออกมันก็จะออกมา
มันก็จะดันเลยแต่ถ้าไปบ่งเดี๋ยวนั้นเลยถ้าออกก็คือออกใช่ไหม
ใช่ทำไม่ออกมันก็ดูดเข้าไปเรื่อย
เพราะว่าไอ้หนามตัวนี้เห็นเขาเล่าขานกันมาว่ามันร้ายแรง ถ้าบ่งไม่ออกมันจะดูดเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปในเนื้อเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครโดนแล้วมีประสบการณ์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับผม เอาล่ะยังไงก็ ฝาก ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับแล้วก็ขอบคุณป้าลุง
ๆครับ
พี่ครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
มีตรงไหนเยอะๆก็บอก
ได้เลยครับนี่ได้ยินพี่เขาบอกมาแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆมีตรงไหนเยอะแยะก็บอกมาเลยสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครเป็น เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะฮะที่มีหญ้ารกๆแบบนี้นะฮะ บอกได้เลยนะบอกได้เลยนะฮะผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ